สวัสดีครับ วันนี้มาดูสมเด็จรัศมีนะครับ ของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับสร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสาม หลวงพ่อสาครท่านได้สร้างให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยแปด ปลุกเสกหลายปีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสาครท่านได้ไปจำวัดอยู่ที่วัดหนองกลับนะครับ ท่านได้ไปเป็นเจ้าวาดวัดหนองกลับ ทำก็ได้ท่านก็ได้นำพระชุดนี้นะครับ กลับไปวัดหนองกลับ แล้วท่านก็ปลุกเสกอยู่อีกหลายปีนะครับ จนเอาไปแจกพระป่า ราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ พระรุ่นนี้ เลยผ่านการปลุกเสก จากหลวงปู่ทิมนะครับ ห้าปีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสาครอีก หลายปีอยู่เหมือนกันนะครับ ถึงเป็นของดี เป็นพระยุคต้นๆของหลวงพ่อสาคร แล้วก็หลวงปู่ทิมด้วยนะครับ นอกจากพิมพ์รัศมีแล้วก็ยังมี รูปเหมือนหลวงปู่ทิมเนื้อใบลานด้วยนะครับ รูปเหมือนหลวงปู่ทิมเนื้อใบลานจะออกสีดำเข้มกว่านี้นะครับ ส่วนของหลวงพ่อสาคร ดินจะออกสีเทาๆ ประมาณนี้นะครับ บางองค์เป็นสีแดงก็มีนะครับ แต่เท่าที่เห็น มีพิมพ์เดียวนะครับ มีพิมพ์เดียวบล็อกเดียว แต่จะมี ด้านหลังแบบมีจานนะครับ แบบมีจานกับไม่มีจานนะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ไม่มีจานนะครับ เป็นพระเล่นง่ายนะครับ หลายคนบอกเล่นยาก จริงๆแล้วเล่นไม่ยากนะครับ แต่คนที่บอกว่าเล่นยากไม่เคยเห็นของแท้นะครับ คนที่บอกเล่นยากไม่เคยเห็นของแท้นะครับ ทีนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดู สมเด็จรัศมีของหลวงพ่อสาครนะครับ เริ่มจากจากพิมพ์ก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ พิมพ์ของหลวงพ่อสาครเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ ทำมาจากบล็อกหินมีดโกนนะครับบล็อกหินลับมีดนะครับ บล็อกแม่พิมพ์จะจะอยู่ประมาณแค่นี้เห็นไหมฮะ ตัวบล็อกมีแค่นี้เองนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นเนื้อดินที่มาแปะที่หลังนะครับ มาแปะที่หลังนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวแม่พิมพ์มีแค่นี้เองนะครับ คล้ายๆสมเด็จวัดระฆังครับ ตัวแม่พิมพ์จริงๆมีแค่นี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ส่วนที่หลังก็เอาดินมาแปะๆ บางทีก็จะหนาบ้าง บางบ้างได้นะครับ แล้วก็จะมีการตัด ตัดด้วยมีดนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีการตัดด้วยมีดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีการตัดด้วยมีด เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ ตัวบล็อกแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัดด้วยมีด นี่ด้านข้างนะครับต้องเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนองค์พระ เป็นพระนั่งสมาธินะครับ ตรงหน้าตักจะโค้งๆนะครับเห็นไหมฮะ ตรงหน้าตักจะโค้งๆเหมือนกับอีกองค์นะครับเหมือนกันเห็นไหมฮะ องค์นี้ผ่านการใช้มาเยอะหน่อยแต่เห็นไหมฮะพิมพ์ก็ยังเหมือนกันนะครับ พิมพ์ก็ยังเหมือนกันนะครับ ซุ้มบริเวณนี้นะครับบริเวณพื้นซุ้มตรงนี้เห็นไหมฮะ ขอบจะนูนขึ้นมานะครับขอบจะนูนขึ้นมา ขอบจะนูนขึ้นมาเป็นร่องเห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นร่อง ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผิวเรียบตึงแน่นนะครับ ผิวเรียบตึงแน่น เส้นรัศมีเนี่ยคือหรือฉับพันธรังสีนะครับ หรือฉับพันธรังสีต้องคมนะฮะเห็นไหมฮะ คมมากๆเลยนะครับ คมมากๆเลย เส้นนี้เห็นไหมฮะจะตรงขึ้นไปนะครับ เส้นนี้จะตรงขึ้นไปดูอีกดูอีกองค์นะครับ บล็อกเดียวกันเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เส้นเส้นตรงหู บริเวณหู หูซ้ายของเรานะครับจะมีเส้นขึ้นไปนะครับองค์นี้ผ่านการใช้มานะครับ เห็นไหมฮะก็ยังจะมีนะครับเห็นไหมฮะ เป็น บล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันนะครับบล็อกเดียวกันต้องเหมือนกันนะครับ ส่วนเส้นตรงนี้นะครับ องค์ที่กดเข้าพิมพ์ก็จะติดนะครับ ส่วนองค์ที่กดตื้นก็จะติดบางๆนะครับแต่ก็ต้องมีนะครับเห็นไหมฮะ ติดบางๆนะครับ เห็นไหมฮะร่องในในนี้ที่ผมบอกเมื่อกี้ ขอบจะนูนขึ้นมาแล้วตรงบริเวณนี้จะจะเป็นร่องนะครับเป็นร่องหมดเลยนะครับ เป็นร่องหมดเลยนะครับ ทั้งพื้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ เนื้อดินก็จะเหมือนกันครับเห็นไหมฮะ เนื้อดินก็จะออกโซนเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะพิมพ์เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ แต่จะกดตื้นกดลึกแค่นั้นเองนะครับเห็นไหมฮะ เนื้อต้องแกร่งนะครับพระรุ่นนี้เนื้อจะแกร่งนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับ เนื้อเหี่ยวเหี่ยวไม่ใช่นะครับ เนื้อเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นไม่ใช่นะครับผิวต้องเรียบแน่นตึงนะครับเห็นไหมฮะ ผิวเรียบแน่นตึงนะครับเห็นไหมฮะ เนื้อผ้าผ่านการใช้จะเป็นลักษณะเป็นเกล็ดๆนะครับเห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะเป็นเกล็ดๆนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนื้อเรียบตึงแน่นนะครับเห็นไหมฮะนี่ขนาดผ้าผ่านการใช้นะครับ ความคมก็ยังอยู่นะครับเห็นไหมฮะ พวกเม็ดสีขาวๆพวกนี้นะครับ เม็ดเกิดจากการเก็บนะครับ เป็นขี้ยุงขี้แมลงนั่นเองนะครับ พระพวกนี้ถ้าเห็นในพระเก่าส่วนมากจะแท้เลยนะครับขี้ยุงขี้แมลงพวกนี้นะครับมีเม็ดสีขาวๆใช่ไหมฮะ สีดำๆพวกนี้ เป็นขี้แมลงนะครับ ในพระเก๊จะไม่ค่อยมีนะครับขี้แมลงพวกนี้ จะมีในพระแท้นะครับ เห็นไหมฮะในมวลสารจะมีเม็ดสีแดงๆเม็ดสีแดงๆบางทีเป็นเม็ดก้อนใหญ่ๆเลยก็มีนะครับเห็นไหมฮะ เม็ดสีแดงๆจะไม่เหมือนกับพระหลวงพ่อทาบนะครับ พระหลวงพ่อทาบจะไม่ค่อยมีเม็ดสีแดงๆพวกนี้นะครับเห็นไหมฮะ เหมือนแร่ดอกมะขามอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมพระผ่านการใช้สึกไปจะมีเม็ดสีแดงๆนะครับเห็นไหมฮะ เป็นเอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อโสธรเลยนะครับเม็ดสีแดงๆพวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อโสธรเลยครับผิวเรียบนะครับ ตึงแน่นแห้งแกร่งนะครับ พักแข็งมากๆนะครับพักแก่งมากๆนะครับแก่งมากๆตึงมากๆนะครับ ธรรมชาติต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ของแท้นะครับเล่นง่ายนะครับเล่นไม่ยากครับ พระมีตื้นมีคมนะครับ แต่ความแก่งธรรมชาติต้องเหมือนกันพิมพ์ต้องถูกนะครับพิมพ์ต้องถูกเห็นไหมฮะ พิมพ์เหมือนกันเลยไหมครับ นะฮะพิมพ์ไม่ต่างกันเลยนะครับ พระหลวงพ่อโสธรจุดสังเกตก็คืออย่างที่ผมบอกจะมีเม็ดสีแดงๆนะครับ ด้านหลังองค์นี้ไม่มีจานนะครับ องค์นี้ไม่มีจาน การจานเนี่ยเป็นการจานแห้งนะครับจานแห้งนะครับเห็นไหมฮะ จานแห้งคือเผามาแล้วนะครับ แล้วหลวงพ่อโสธรท่านมาจานเองนะครับ จะมีทั้งแบบมีจานและไม่มีจานนะครับ จานแห้งที่เห็นเนี่ยเป็นลายมือหลวงพ่อโสธรทั้งหมดเลยนะครับ ท่านจะจานนะโมพุทธายะนะครับอิสวาสุนะครับ แล้วก็นะมะพัทธะนะครับ ต้องสังเกตรอยจานต้องเก่านะครับ รอยจานต้องเป็นเนื้อเดียวกับผ้าแล้วนะครับ พระพระรุ่นนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันก็ หกสิบสาม ปีแล้วนะครับ หกสิบสาม ปีแล้วค่าพวกนี้เกิดจาก การเผานะครับเกิดจากการเผาแล้วมาติดนะครับ ความแห้งความ สนิมกระป๋องอะไรพวกนี้มาติดนะครับเห็นไหมฮะ รอยจานใหม่ๆมีนะครับต้องดูดีๆ รอยจานเก่าต้องเป็นเนื้อเดียวกับผ้าแล้วเท่านั้นนะครับ เป็นเนื้อเดียวกับพระไปแล้วนะครับจดจำลายมือหลวงพ่อโสธรได้ก็ซื้อได้แล้วนะครับพระชุดนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากเนื้อต้องแห้งแกร่งแบบนี้อย่างที่ผมแนะนำนะครับ เล่นไม่ยากแต่ด้วยความที่พระสร้างน้อยนะครับ ประมาณหนึ่งบาทหรือประมาณ สามถึงสี่ร้อย องค์ อาจจะไม่ถึงสี่ร้อยด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าประมาณทัก สองถึงสามร้อย องค์แค่นั้นนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับ จุดสังเกตก็คือเห็นว่าพิมพ์วงแขนเนี่ยต้องลึกคมชัด รัศมี ตรงบริเวณหูหูซ้ายเรานะครับ ซ้ายมือเราต้องมีเส้นตรงขึ้นไปนะครับ แล้วบริเวณต้องเป็นร่องลึกๆนะครับ ตึงๆแน่นๆ มีเม็ดสีแดงๆอยู่ในเนื้อผ้านะครับ เห็นไหมฮะ มีเม็ดสีแดงๆบริเวณเนื้อผ้า พิมพ์ผ้ามีแค่นี้เองนะครับ ตื้นๆนะครับ ของเก๊เนื้อยังไม่ถึงนะครับ ของเก๊เนื้ออ่อนมากนะครับ ของแท้เนื้อแกร่งแน่นนะครับ แกร่งแน่นตึงนะครับ เนื้อแข็งแน่นแข็งนะครับ แข็งมากๆนะครับ เป็นผ้าที่แกร่งและแข็งมากๆนะครับ แห้งมากๆนะครับพระ ดูง่ายนะครับ เป็นผ้าเล่นง่ายนะครับ ใครบอกดูยากนะครับ เอามาขายผมได้นะครับ โอเคครับ วันนี้มาแนะนำ ของดีของเมืองระยองนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกถึงห้าปีนะครับ เป็นพระที่ หลวงปู่ทิมปลุกเสกในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ สร้างให้หลวงพ่อสาครนะครับ ยังไม่พอหลวงพ่อสาครท่านมาเสกอีกหลายปีเลยนะครับ ท่านห่วงมากนะครับ พระชุดนี้ ท่านห่วงมากนะครับ เป็นของดีในสายหลวงปู่ทิมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สมเด็จรัศมี โอเคครับ วันนี้มาแนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ